สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้องจิตนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ภาษาไทยกันนะคะ เมื่อวานเราทบทวนนะคะ สระอะถึงสระอูนะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกการอ่านแล้วก็ฝึกการเขียนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูต้องจิตนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ อักษรกลางนะคะ เพื่อมาประสมกับสระนะคะ เรามารู้จักอักษรกลางกันก่อนนะคะอักษรกลางทำไมคุณครูต้องจิตต้องเอาอักษรกลางมาสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ เพราะว่าอักษรกลางนะคะ เวลาผสมสระนะคะ อักษรกลางจะออกเสียงไม่เพี้ยนนะคะ อักษรกลางมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะคือนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ กอไก่นะคะ ตัวที่สอง จอจาน ตัวที่สาม ดอเด็ก ตัวที่สี่ ตอเต่า ตัวที่ห้า บอใบไม้ ตัวที่หก ปอปลา ตัวที่เจ็ด ออ่าง ตัวที่แปด ดอชฎา ตัวที่เก้า ตอปะตักนะคะ ก็จะมีหลักการจำง่ายๆนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ เด็กๆจะจำได้ยังไงเก้าตัวที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ หลักการจำง่ายๆเลยก็คือ ไก่ก็คือกอไก่นะคะ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็กนะคะ ตายก็คือตอเต่านะคะ บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปลานะคะ โอ่งก็คือออ่าง แล้วก็ตามด้วยดอชฎาตอปะตักนะคะ ให้เด็กๆพูดคำว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งดอชฎาตอปะตักนะคะ เด็กๆก็จะจำได้เลยว่าอักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ เก้าตัวนะคะ มีนะคะกอไก่นะคะ อ่า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีกอไก่นะคะ ตัวอักษรตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองอักษรจอจานนะคะ ตัวที่สามอักษรดอเด็กนะคะ สี่ตอเต่านะคะ ห้าบอใบไม้ หกปอปลา เจ็ดออ่าง แปด ดอชฎา เก้า ตอประตักนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ ซึ่งเราจะนำมาผสมกับสระกันนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปเขียนนะคะ ไปฝึกเขียนนะคะ อักษรกลางทั้ง เก้า ตัวนะคะ ซึ่งเราก็ได้รู้จักไปแล้วนะคะ จำง่ายๆเลยนะคะ อะไรนะคะเด็กๆ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งดอชฎาตอประตักนะคะ ก็จะครบ เก้า ตัวพอดีนะคะ เก้า ตัวนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกเขียนนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว ดอชฎาตอประตักนะคะ คุณครูได้โชว์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกเขียนนะคะ อักษรกลางนะคะ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆย้ำว่าตัวเต็มบรรทัดนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูได้ดูนะคะ การเขียนอักษรกลางของเด็กๆนะคะ เขียนเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ดูนะคะ ไม่ต้องวาดภาพระบายสีนะคะ วันนี้นะคะ ให้เขียนแต่อักษรกลางเท่านั้น เก้า ตัวนะคะ ฝึกเขียนมานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ